พุ้นนะ ไปทางพุ้น ทางพุ้นบ่เคยย่างไปจักเทื่อ สิมีอยู่ดอกแพทว่า กระเทียมน่ะ น่าจะมี จะแม่นเจ้างาม จะแม่นเจ้าเขียวอำลำ อุ๊ย บ่เก็บอะ ถ่ายให้เบิ่งเอาเด้อ เพราะว่ามันเต็มกะตาแล้ว <laughs> พอแล้ว สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดี EP 2 ยังงงในดงกระเทียมนั่น ดงเห็ดหูหนูน่ะ พุ้นสองคนพ่อแม่พี่น้อง อันสองคนพี่น้องเพิ่น เพิ่นนั่งรอแม่อยู่หม่องเก่าหั่นล่ะ มา แพทก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดหูหนู เพราะว่ากระเทียมน่ะพอแล้ว แต่คันเห็นงามๆก็สิเก็บอีกคือเก่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าเฮามาเก็บอันเห็ดหูหนูงามคักพ่อแม่พี่น้องจ้า มา บัดนี้สิพานำหาเก็บเห็ดหูหนูเด้อบัดนี้เนาะ อุ้ย ฟินคัก แดดก็ดี อุ้ย สุดยอด บรรยากาศพุ้นนะ อุ้ย สุดยอดเลย <laughs> มาต่อเลย นี่จ้ะ อุ้ย นี่ ลาวสิใหญ่ขึ้นอีกอยู่ได้นี่ แต่ว่าพอดีเฮาได้มาแล้ว เฮาก็เก็บไปฝากลาวเลย เดี๋ยว เฮ็ดหยังกันอีกล่ะลูกเอ้ย สองคนพี่น้อง โอ้ย จะอีหยัง <laughs> เฮ็ดให้แม่ตกใจ นี่จ้ะ งามคัก โอ้ย เฮ็ดหล่องใส่เห็ดหูหนูก่อน โอ้ย แล้วก็ ถ้าฝนตกลงมาต่อเนื่อง แล้วก็จะสุดยอดเลยนี่ แล้วสิงามคักเลยนี่พี่น้อง เห็นบ่ ที่แห้งเหี่ยวน่ะก็มี จังสี่เลย นี่ รูดเอาเลย แต่ก็เหลือไว้อยู่จ้ะ บ่เอาทั้งเบิดดอก เหลือไว้อยู่ เหลือไว้อยู่ มีอีกบ่ทางนั้น มีไหม มีไหม เต็มอยู่ ไป จะไปหากันต่อ ลุยๆกันต่อเนาะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ จะชมกระเทียมไปนำละจ้ะ ชมกระเทียมไปด้วยนะ เพราะกระเทียมมันใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว เริ่มจะต้องได้กินดอกแล้ว พามาเก็บดอกกระเทียม ไปเบิ่งเห็ดหูหนูที่จ่งไว้มื้อนั้น นี่เบิ่งเบี้ยน้อยๆ แล้วพี่น้องเห็นบ่ จะมันหลาย หลายคักหลายแน่ เบี้ยกระเทียม นี่ ที่เพิ่งเกิดใหม่ก็มี แต่น้อยๆ แน่ๆ ก็ออกดอกดอก นั่นมันถึงเวลาเพิ่นแล้วเนาะ ถึงเวลาเก็บ ถึงเวลามันก็ต้องใหญ่ให้ทันกันละจ้ะ พี่นะ เบี้ยเพิ่นเห็นบ่พี่น้อง อุ้ย มันซ่อนเด้ เออ ทางนี้นี่ยังก็คือกันแหละ นึกว่าสิบ่ทันเฒ่า นึกว่าสิบ่ทันแก่ ก็เริ่มแก่คือกัน เห็ดหูหนูที่เหลือไว้มื้อนั้น โอ้ย บ่ใหญ่ตัวละ นั่นน่ะ แห้งเหี่ยวไปเลยพี่น้อง เป็นจังซี่แหละ ข้อยนึกว่าเจ้าสิใหญ่ เจ้าก็แห้งเหี่ยวไปเลยเนาะ เสียงน้องเพิ่นกำกับอ้าย นั่น เสียงด่าอ้าย <laughs> อ้ายก็กวนน้องดีดีพี่น้องเอ้ย อ้ายก็อ้าย อ้ายก็พออ้าย อ้ายก็พออ้าย น้องก็พอน้อง ไป เผื่อไปเจอหม่องใดที่ลาวขึ้นใหม่ เฮาก็สิได้เก็บเนาะ ไปดูกันสิ ฟ้าวใหญ่ข้อยสิมาเก็บดอก อ๋อ นี่เด้ มาดูกันสิพี่น้อง โอ้ย อย่าไล่ตา ตาลายเด้อ <laughs> เออ นี่จ้ะ นี่ก็อ่อนๆ อยู่ได้นี่ อัวรัวอยู่นี่กระเทียม แล้วก็บ่ได้ใหญ่เท่าที่ควรเนาะ น้องพลอยเพิ่นน่ะ อ้าว เพิ่นว่า เพิ่นนึกว่าแม่สิพาเมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเข้าทางพุ้นดีกว่าหม่องหั้น ฮอยสองเสือสองสิงห์ พี่น้องอันแท้ย่างมานี่ บ่มีตัวละมื้อนั้นจงไว้อยู่นี่บ่มีจ้ะ ไป บ่มีจ้ะ บ่มี เออ มาดามระวังมีดหล่นเสีย มีดเอามาสองเล่ม บรรยากาศดี เขาเจ้าก็มานั่ง โอ้ย ทางนี้นี่เบี้ย เบิ่งเบี้ยแล้วเด้อพี่น้องจ๋า เบี้ยน้อยๆ เพิ่นนี่ คักจะแม่นคักพุ้นนะ ไปทางพุ้นนะ ทางพุ้นบ่เคยย่างไปจักเทื่อ สิมีอยู่ดอกแพทว่า กระเทียมน่ะ น่าจะมี จะแม่นเจ้างาม จะแม่นเจ้าเขียวอำลำ อู้ย บ่เก็บอะ ถ่ายให้เบิ่งเอาเด้อ เพราะว่ามันเต็มกะตาแล้ว <laughs> พอแล้ว หืม เอ้า ผู้ใดมาเฮ็ดถุงหล่นนี่พี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดถุงหล่น เขาเจ้าสงสัยมาเก็บกระถอกกระเทียม เฮ็ดถุงหล่น เอาไว้นี่ล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเพิ่นมานำหาของเพิ่น เดี๋ยวเอาห้อยไว้เนาะ เพิ่นจะได้แนมเห็นจ้ะ เนาะ เอาห้อยไว้จั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นจะได้แนมเห็นน่ะแหม ว่า โอ้ย ถุงฉันหายอยู่นี่เอง นี่ ถุงฉันหล่นอยู่หม่องนี่เองจั่งซี้นะเนาะ ไป ออกไปทางนู้นเลยลูกจ๋า มา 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 ระวังเด้อ หม่องนี้มันมีน้ำ ย่างอ้อมไปพุ้นเลย ทางทะเลที่พวกหนูมานั่นล่ะ จะไปติล่ะ สิพาเมือแล้วนี่ หิวข้าวซั่นติลูกข่อย ว่าได้กินข้าว ไป <laughs>
แม่ เราจะไปทำมะฮุ่ง
ไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวก็หนู เดี๋ยวหนูจะพูดหลายครั้ง แม่ว่าจะพาไปวันพฤหัส หนูก็บอกว่าไม่ หนู
หนูไม่ได้หมายถึงวัน หนูหมายถึงวันศุกร์
วันศุกร์เราออกแต่เช้าเลย เราจะได้ไปถึงแม่แตแต่เช้า แล้วเราก็นอนนั่น
แม่ แต่วันเสาร์หนูขอกลับมาทำงานได้ไหม
เอ้า แม่อยากให้หนูหยุดคักลูกเอ้ย
ก็หนูก็ว่าเพราะอาทิตย์หน้าหนูไปวันเกิดหนูจันทร์ มันวันนั้นนี่เองพอดี
เอา
วันเสาร์
โอเค
ไม่อยากหยุดหลายรอบไง
โอเค แม่
เราก็กลับมาตรงเวลาเลยก็ได้
เออ แต่ว่าแม่ก็อยากให้หนูอยู่ แต่ก็แล้วหนูไปเซ็มมาเซ
ไปใช้เวลากี่ชั่วโมงไปบ้านแม่แต ไม่มีใครเอาอะไร
2 ชั่วโมงกว่า โอ้ย มันเกลแค่สิ่งลูก แม่เห็นแล้วกับไอ้บอลกับน้องกับลุงมันนั่น
นี่เขาก็มี
มีแล้วเนาะบ่มีจังไดลูก
แล้วถ้ามีคนมาเอาไปล่ะ
เอาก็มีคนมาเอามาเจอใช่ไหมเขาก็ต้องใส่ต่อไว้เหมือนเดิมไงลูกจ๋า
แล้วเขาไม่เอาใส่ไว้
เอามันเขารู้กฎกติกาเขาเอาใส่ไว้
แม่ขี่ไปบ้านแม่แตมันเท่าไหร่นะ
ประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเอาซื้อให้แม่นะลูกล่ะ ไปย่างไป
มันก็ไม่หนักหนาเท่าไหร่
2 ชั่วโมงกว่าเขาก็สิเอา
ไปเดินไป เอามันก็ต้องไปถึงนู่นเร็วๆหน่อยก็จะได้ไป ไม่ให้แบบว่าเราก็ขับไปเรื่อยแล้วก็หยุดแบบเที่ยวนะเข้าใจไหมไปลูกเดินไป ไปไปเดินไปตามสองหนุ่มไปเลยไอ้หนึ่งหนุ่มหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว ถ้าเห็นเห็ดจะลืมเอิญแม่ด้วยจ้ะ ไป ไปพ่อแม่พี่น้องมึงทางนี้นี่ฮะกำลังขึ้นเห็นบ่นี่ทางนี้บ้านเถาฮะก็ขึ้นจ้ะ เห็ดหูหนูก็มีซ้ำนั่นละจ้ะ ซ้ำนั่นแล้วก็ไป ใส่ย่ำใส่หยังว่ามีเห็ดนั่งร่มอยู่หน่อยนึงเสียไปฝากคนน้ำจ้ะสดๆกินสิได้กิน นู้นี่ เดี๋ยวตั้งวิวตั้งฉากให้พ่อแม่พี่น้องแนมกระเทียม <laughs> แพทจะมัดสายรองเท้าจ้ะนี่โอ้ยขอโทษนะจ๊ะเด้อ มัดสายรองเท้า นี่พี่น้อง เอากุญแจรถไปไหมล่ะ ก็เดินไปด้วยกันนี่แหละลูก แม่ก็จะกลับเหมือนกันหนูคิดว่าไง โอ้ยแม่ถ่ายอย่างกระถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ย่างไปนั่งมาให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศนี่แหละลูกไป ครั้งนี้เพิ่งจะขึ้นนี่กระเทียม งามคักปะ อุ้ยเขียวอึมลืมดีคักนะลูกเนาะ เห็นบ่งามคักพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่เอาไปทางใดก็ได้ลูกไปโลด แต่ว่าอัน ทางนี้มันอยู่ติดถนนหม่องเขาเจ้ามายางคักไปเลยบ่ได้เอา ให้เพิ่นใหญ่อยู่นี่ล่ะให้เพิ่นขยายพันธุ์
อยากไปไหนรู้ไหมอยากไปสเก้ง
สเก้งก็มันไม่ไกลเลยนะลูกจ๋า เนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปถึงเร็วเราก็จะได้ไปนู่น แต่ถ้าเราไปถึงช้าเราก็ไม่ได้เที่ยวเยอะ
วันไหนนะ
วันพฤหัสไอ้วันศุกร์
วันศุกร์ดูแดด
มันไม่มีแต่อาทิตย์หน้าหรืออะไร
วันศุกร์แค่10 องศาเอง
อาทิตย์นี้แหละลูกอาทิตย์หนังได้ละน้องบอล อาทิตย์นี้ไง
หนูแต่หนูหยุดถึงวันจันทร์นะวันจันทร์ก็หยุด
วันอังคารแม่ทำงาน
อ้าววันจันทร์แม่ก็หยุดเลย
วันจันทร์แม่ก็หยุดเหมือนกันลูก
หรือเราจะหยุดไปเลยแล้วก็กลับมา
ก็นั่นไงแม่ถึงอยากให้หนูหยุดไง อยากให้หนูล่างงานเอาไปสิลูกจ๋าเดิน ไป น้องพลอยน้องบอลเป็นไกด์นำเที่ยวนะจ๊ะวันนี้ แดดดีก็พาลูกมารับวิตามินพ่อแม่พี่น้องจ๋า เลิกงานแล้ว ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงน้องพลอยดูนาฬิกาให้หมัวจ๋าหน่อย 4 โมงครึ่งบ่ 5 โมงแล้วบ่ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแลง5 โมงเย็นเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า อัน แฟนคลับ อันของแพทที่อยู่กรุงเทพหรือว่าเป็นแฟนคลับที่บ่แม่นอีสานเนาะจ้ะอัน ภูมิใจหลายพันเขาไปตอบคอมเมนต์อยู่เด้อสิเขาไปตอบจ้ะอันเพิ่นว่า อันเริ่มฟังอีสานทุกมื้อเริ่มฟังน้องแพทเว้าเริ่มฮู้แล้วจ้ะเข้าใจแล้วว่าซั่นโอ้ยภูมิใจหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะโอ้ยหอยเห็ดหูหนู เราแห้งเหี่ยวไปซื่อๆจ้ะ แห้งเหี่ยวไปเฉยๆเลย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งวิวริมทะเลกันอีกนิดนึงนะจ๊ะ สองคนพี่น้อง <laughs> มีกันอยู่สองคนพี่น้องจ้ะ สองคนพี่น้องนี่ติดบ้านไม่ค่อยออกไปไถ อยู่แต่เฮือน หยอกกัน เอาอย่าเฮ็ดน้อง มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง สองคนพี่น้องเพิ่นพากันมาย่างแล้วแพทยังพันได้พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างริมทะเล มาเดินริมทะเลกันเถอะจ้าลมก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะ มันจะอุ้ยพี่น้องจ๋าเนาะคุณนะ ขันท่วงบ่ได้มาทันทีลมก็ได้ มักย่องคักนั่นคุณนะอุ้ย น้ำใสใส ให้น้องพลอยน้องบอล ย่างไปรถแล้วแพทย์จะพาพ่อแม่พี่น้องมาย่างริมทะเลจ้ะ สวยงามเหลือเกินเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้แพทย์กับสิฟ้าประซ้ำนี่แหละล่มแห้งจ้ะล่มแห้งคุณนะอุ้ยเบิ่งวิวทิวทัศน์แต่เป็นงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มันความสุขอีหลีเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุขอีหลีจ้ะสองคนพี่น้องเพิ่นย่างรถไปแล้วไปก็จะให้สวัสดี รอๆสวยๆ <laughs> บ่ได้สวัสดีละจ้ะไปรถแล้ว ผู้น้อยๆหิวข้าวออกกำลังกายหลายบ่กินข้าว ย่านแต่บ่จอย ไปละจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ เจอกันคลิปหน้านะจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้า